ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบเอ็ด อาคารอัครราชกุมารี โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พระราชทานพระวโรกาสให้คุณหญิงจรัสศรีธีติรัตน์ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหาร และผู้อำนวยการสำนักองค์ประธาน นำพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมด้วยคณะผู้แทนกองทัพบกประกอบด้วยพลเอกอนุภาพสิริมณฑล หัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา พลตรีกิติศักดิ์ถาวร ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สอง และพลตรีวินไทยสุวารี เลขานุการกองทัพบกเฝ้า กราบทูลถวายรายงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบก ตามที่ศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา โดยทรงเป็นประธานกรรมการบริหารกองทุนทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยความปลอดภัยของกำลังพลแนวหน้าและประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดน จึงเห็นควรสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นการเร่งด่วนโดยกองทัพบกได้สนองพระดำริจัดตั้งคณะทำงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบก เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามแนวทางวัตถุประสงค์ของกองทุน โดยมีพลเอกอนุภาพสิริมณฑลหัวหน้าคณะนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้าคณะทำงาน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามแนวทางวัตถุประสงค์ของกองทุนหทัยทิพย์อย่างเป็นรูปธรรม ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและส่งเสริมความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนและประเทศชาติ ทรงเล็งเห็นถึงภัยคุกคามในหลายรูปแบบ ทั้งเหตุการณ์ความไม่สงบ ภัยธรรมชาติ ความขัดแย้ง และสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นแนวหน้าของการรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ ในการนี้พลเอกอนุภาพสิริมณฑลในฐานะหัวหน้าคณะทำงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกได้กราบบังคมทูลถวายรายงานรายละเอียดของแผนการดำเนินงานโดยมุ่งเน้นที่ความจำเป็นเร่งด่วนแรกได้แก่การเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้แก่กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพา ทั้งนี้จากการสำรวจความต้องการในพื้นที่พบว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนในการจัดสร้างและปรับปรุงสิ่งป้องกันภัยประกอบด้วยการปรับปรุงที่มั่นกำบังหรือบังเกอร์ภายในฐานปฏิบัติการของหน่วยทหารรวมทั้งสิ้น เจ็ด ร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง แบ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง และกองกำลังบุรพาจำนวน เจ็ดสิบสอง แห่ง รวมถึงการจัดสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชน เพื่อใช้เป็นสถานที่ปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง กองกำลังสุรนารีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง ขนาดความจุ สี่สิบถึงหกสิบ คน และกองกำลังบุรพาจำนวน หก แห่ง ขนาดความจุ สามสิบ คน ในการนี้ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้กองทัพบกเข้าสนับสนุนการจัดสร้างหลุมบุคคลจำนวน ห้าสิบ หลุม สำหรับใช้เป็นที่มั่นกำบังของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่ และสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนจำนวน แปด แห่ง เพื่อใช้เป็นสถานที่ปลอดภัยให้ประชาชนในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือทั้งทหารและประชาชนอย่างเร่งด่วน สำหรับใช้เป็นต้นแบบในห้วงแรกนี้ก่อน
ทาง กองทุนหทัยทิพย์ ก็จะเป็นคน สนับสนุน เรื่อง เงินณส่วนนี้ แล้วจริงๆจะจะสนับสนุนหลายอย่างแต่ ก็ต้องค่อยๆทำไป ขอให้ช่วย ดูว่าเราจะ สร้างกำแพงที่กั้น ระหว่างเขมรกับไทยและจะเป็นที่กั้นไม่ไม่ใช่ เดียวดาวเป็นของที่ทำแล้ว คงถาวร จริงๆถ้าเป็นความเร่ง บังเกอร์แบบนี้ เป็นความเร่งด่วน ก็ มูล ทุน หทัยทิพย์นี้ ก็ อยากที่จะสนับสนุนด้วย เรื่องที่ดี ของกองทุนหทัยทิพย์ ที่จะทำเพราะนี่ก็เป็น ของเป็นสิ่งของที่ เร่งด่วนจำเป็น สำหรับทหาร อันนี้เป็นการ ช่วยทหาร หนูอยากได้อีก โครงการหนึ่งที่ช่วยประชาชน
นอกจากนี้ยังทรงมีพระดำรัสถึงการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการกองทุนหทัยทิพย์และความมุ่งมั่นพระทัยเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของชาติและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนว่ามีความคืบหน้าอย่างไร
กองทุนหทัยทิพย์นี้ จะขอ ออกสื่อ ให้ ประชาชนได้ทราบว่า กองทุนของเขา กำลังทำงานแล้ว ไม่งั้นตอนนี้นี่ เห็นเงียบๆไป เขาเขาเห็นเราเงียบนะ เขาก็เลยนึกว่าหมดแล้วไม่มีไม่มีอะไรทำแล้ว จริงๆนี่เงียบรอว่า อยากติดต่อทางทหาร เพื่อจะ หาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เพื่อจะ เอาข้อมูลที่ จะทำให้ทหารเนี่ย ไปสู่ ประชาชน คนไทย เราก็ เก็บข้อมูลและ เพื่อเอาไป ออกสื่อ ว่าเราได้ทำงานแล้ว เพราะว่า ประชาชนก็ เขาก็ เห็นคุณประโยชน์ของมูลนิธินี้ แต่ว่า ก็อย่าง ทั่วๆไป ถ้าเป็นหนูหนูก็คง อยากเห็นกันว่าเออบริจาคไปแล้วเนี่ย ได้อะไรออกมารูปแบบยังไงยังไง อะไรอย่างนั้นนะ
ทั้งนี้สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงพลังปกป้องอธิปไตยของชาติ เพื่อสนับสนุนการสร้างกำแพงและบังเกอร์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา กับกองทุนหทัยทิพย์ โดยสมทบทุนผ่านธนาคารกรุงเทพ สาขาหลักสี่พลาซ่า ชื่อบัญชี เงินกองทุนหทัยทิพย์ ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง หก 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 และประเภทบัญชีสะสมทรัพย์ เลขที่บัญชี สอง สอง เก้า สี่ สอง เก้า เก้า เจ็ด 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านระบบ e-donation ทั้งนี้เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า หรือสอบถามรายละเอียด สำนักงานกองทุนหทัยทิพย์ชั้นหนึ่ง อาคารวิจัยเคมี สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด หก หนึ่ง หก ถึง หนึ่งเก้า ในวันและเวลาทำการ